สำหรับกิจกรรมเปิดตัว Grand Opening โครงการจักรยานสาธารณะปั่นได้ โดยโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และบริษัท ลีออโต้ แมชชีน จำกัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถใช้จักรยานในการเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชน หรือการเดินทางระยะใกล้ได้สะดวก และมีการยืดหยุ่นและคล่องตัวในการใช้งาน ผ่านแอปพลิเคชันปั่นได้ โดยมีคุณวิทยา พันธุ์มงคล รองผู้ว่าปฏิบัติการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.ร่วมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ และคุณธาราวงษ์ คำวอน ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ คุณวันชัย ทรัพย์ทวีวศิน ผู้ก่อตั้งโครงการจักรยานสาธารณะปั่นได้
กิจกรรมในวันนี้ก็เราทำเพื่อให้เป็นการเดินทางของรถล้อรางเรือตามนโยบายของภาครัฐนะครับ เพื่อให้การขนส่งสะดวกขึ้น ซึ่งมันมีช่องโหว่ตอนจากขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว เราก็เลยเติมเต็มตรงนี้นะครับ ส่วนแอปพลิเคชันเราเนี่ยเรามีโปรนะครับ กินเที่ยวฟรีนะครับ กินคืออะไร กินก็คือสามารถกินตลาดนัดปั่นได้เราได้ ในการจับฉลาก แล้วในราคาประหยัดยุคโควิดพอดีนะครับ เที่ยวเรามีโฮสเทลที่ให้พักสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเราได้พักฟรี แล้วก็หรือในราคาที่ประหยัดนะครับ ส่วนฟรีเรามีทุนการศึกษาปลายปีทุกปีให้กับสมาชิกเรานะครับ ครับประมาณนี้คร่าวๆครับ
คือหมายถึงว่าคนที่จะโหลดแอปพลิเคชันมาใช้ได้ต้องเป็นสมาชิกก่อนเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับ ต้องเป็นครอบครัวปั่นได้ก่อน เราถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกันถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่มันจะเรียกครอบครัวได้ยังไง
แล้วแบบนี้ขั้นตอนในการที่จะมาเป็นสมาชิกล่ะคะจะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้างหรือว่าใครก็ได้ที่สามารถก็คือเข้ามาสมัครได้หมดเลย
เราได้หมดครับ ตั้งแต่เด็กมัธยมนะครับที่ขี่จักรยานถึงเราไม่จำกัดจนถึงคนสูงอายุ เพราะคนสูงอายุเนี่ยเขาจะเอามาออกกำลังกายนะครับ คนทำงานก็จะปั่นไปทานอาหารไปทำงาน ส่วนเด็กเนี่ยเขาก็มาปั่นเล่นเป็นกลุ่ม เพื่อท่องเที่ยวตามเขตต่างๆได้ครับ
มีจักรยานมีค่าใช้จ่ายไหมครับในการปั่นแต่ละครั้งหรือจะต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าต่อเที่ยวมันตก20 บาท ชั่วโมงละ20 บาท แต่ถ้าเป็นสมาชิกเราเนี่ยตกปีหนึ่ง1,100ตกวันละ3 บาทเท่านั้นเองครับแล้วได้โปรทั้งหมดกินเที่ยวฟรีเลยครับผม
และเห็นว่านอกจากเมื่อกี้คือเรามีการเปิดตัวแอปพลิเคชันแล้วมีการบริจาคเงินด้วยเหรอคะ
ครับใช่โครงการเราเป็นโครงการที่ได้ร่วมกับมูลนิธิศิริราชเป็น1ปั่นมอบให้ศิริราช1 บาทนะครับเพื่อที่จะได้ทำบุญร่วมกันไปด้วยในตัวเลยครับครับบุญจะได้หนุนนำโครงการแล้วไงครับครับผม
โครงการนี้จะมีระยะ
ระยะยังไงเมื่อไหร่
ไปถึงสิ้นสุดหรือ
โครงการนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวกับขนส่งการเดินทางระยะยาวเลยครับเราไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าตลอดรถไฟฟ้ามีที่ไหนเราก็จะไปทั่วระยะไม่มีครับไม่มีข้อจำกัดว่าจะกี่ปีเราทำไปเรื่อยๆครับการขยายเรารถในกรุงเทพเนี่ยประมาณ10,000 คันที่เราจะลงนะครับต่างจังหวัด 10 จังหวัด 10 จังหวัดหัวเมืองเนี่ยเราจะลงประมาณจังหวัดละ 1,000 คันนะครับ เพื่อเชื่อมต่อ สมาชิกจะได้สามารถไปเที่ยวแล้วก็สามารถใช้จักรยานได้ด้วย นะครับ
สุดท้ายให้ฝากหน่อยค่ะ
ครับ
ฝากตัวแอปพลิเคชันเองรวมถึงการเข้ามาเป็นสมาชิกด้วย
ฝากด้วยนะครับแอปพลิเคชัน มันสามารถมีของรางวัลในแอปพลิเคชันด้วย แล้วก็อยากให้โหลดกันเยอะๆนะครับแล้วร่วมทำบุญด้วยกันนะครับกับศิริราชขอบคุณมากครับ